ครับแม่ชีมิ้นครับผม
ครับ สวัสดีครับ
โอ้บ่ได้เข้ามาหลายมื้อ เข้ามาอยู่แต่ว่าเห็นพระเจ้าขุดไอ้ เสาเอียงเกาะ
ประตูโค้งครับ
เสาประตูโค้ง
footing ครับ
สองมือสามมือแล้วก็เลยบ่ได้ไทยไม่ชี้ก็ มันบ่ท่านประจวบเหมาะ
กำลังเฮ็ดอันประตูโค้งให้ปู่
มื้อนี้ บ่
ครับ
ฮอดไสแล้วล่ะแม่ชี
กำลังเอ่อว่าสิเอ่อ เขาเอิ้นอีหยังก็ละพ่อปูฐานมันแหมขึ้นฐาน้
โอ ครับผม
รากฐานไปก่อน
งวดงวดที่มานี่เฮ็ดให้มันแล้วเด้อแม่ชีเด้อ
เพราะว่าปู่เวทเพิ่นมาขอเพิ่นขอปู่ลือ
อืม อืม ครับ
เพิ่นขอว่าอ่าอยากขออ่าบุญบารมีเจ้าชายช่วยสร้างประตูอ่าประตูโค้งวัดให้แน่เพิ่นสิเขามาอยู่
อืม
เพิ่นสิเขามาอยู่อ่าองค์ตาก็เลยบอกว่าให้ให้ท่านให้ท่านไปขออ่าโอรสเอง
อืม
ถ้าเพราะว่าเพิ่นว่าขันมินรับลั่นว่าจาไปแล้วมิ่นก็ต้องเฮ็ดต้องสร้างให้เพิ่น
อืม
เพราะว่าเคยเคยมีผู้เพิ่นสิมาสร้างแต่ว่าอั่นสร้างบ่ได้เห็นไหม
โอ้
พระอาจารย์เพิ่นบอกอยู่เพิ่นว่าวัดเพิ่นวัดแล้วล่ะ
ครับ
พอสิสร้างบ่มีผู้ใดมาสร้างให้เพิ่นน่ะนะ
ครับผม
ครับ ก็เลยค่อยๆเฮ็ดไปละพ่อ
เอา ครับ
ค่อยๆเฮ็ดทีละนิดทีละหน่อย
เอามันดีแล้วแต่ปวกแห้งคาบมาเทีละหน่อยยังเป็นพ่นเนาะ
แม่นครับ แม่นพ่อค่อยๆสร้าง
แม่นบ่ซั่น ได้ปูนมือละสอบ ทรายมือละคุ
ครับ
เฮ็ดบ่เศร้าวางสองปีสิบ่แล้วอยู่ประตูโค้ง
โอ้ยอย่าว่าต่อพ่อ
เนี่ยคือว่าสิ อยู่ใน นี่ไปอีกโดนอยู่
ก็พุ่นแหละปีหน้าพุ่นละสึกแต่ว่าคันประตูบ่แล้วก็สิได้สึกง่ายบ่บุ
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดประตูให้มันแล้วก่อนค่อยสิกอย่าเฝ้ามาซอยกันง่ายเด้ออันเพชรประตูก็ได้ให้ไม่ชี้บวชจักสองสามปีก่อน
ครับ เพราะว่าถ้าบวชครบให้ปู่ลือเพิ่นแล้วอ่าหนึ่งพรรษาเพราะว่าเพิ่นอ่าท้าวเวสสุวรรณโนท่านอ่าว่าจะขอบ่รู้ว่าขอหยังแต่ความรู้สึกมิ่นญาติขอให้บวชต่ออยู่
อืมโอ้
จังซี่นะแต่เฮาก็บอกบ่ได้เพราะว่าเพิ่นได้ลิขิตไว้แล้ว
ครับผม โอ้จังไรก็ย่อมือน้ำสุดศอกไม่ชี้เอ้ยกันอยู่ในเพศนี้ได้ก็โอ้
บ่เคยคิด บ่เคยแม่พ่อแบบย่านบุญบารมีเจ้าของบ่ฮอดนะว่าคิดว่าสิสร้างประตูโค้งนั่นแหม
ครับผม
บ่กล้าบ่กล้าเอ่ยปากแม่นแม่เนาะแม่เพราะว่าถ้าแม่นเฮาเฮ็ดผู้เดียวมันก็อาจจะบ่สำเร็จอาจจะให้อ่าแม่ๆ
อืม
เอฟ ซี พ่อๆพี่ๆอ่าเพิ่นซอยปัจจัยเป็นหินเป็นทรายจังซี่นะครับ
อืม
ก็คันบ่มีเพิ่นร่วมทีมอ่าคำว่าสามัคคีเนาะมันก็บ่แล้วง่าย
เอาจังซี่ซะผมว่า บ่แม่นตั้งแต่ผู้ซอยปัจจัยดอก เอาจังซี่ผู้ใดเนี่ยหินเหลือจากเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองเนี่ยผู้ละคุสองคุ
แม่นครับ แม่นแม่นพ่อ
ทรายเหลือจากเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านนี่มันเหลืออยู่น้ำหน้าบ้านกดกวดใส่คุมา
แม่น แม่น
มาท่อนใส่กันมันสิแล้วอยู่ที่ผมว่าเนาะ
แม่นพ่อพ่อได้เป็นกองกองหินกองทราย
อืม นั่นมันเปลี่ยนสั้นดิผู้ใดเหลือยังให้เอามาเล็กเส้นเดียวก็มีค่า
แม่นพ่อ
ใน อ่านั่นจังซี่นะวันต่อไป
ครับ
อืมถือว่าได้เฮ็ด ในวัดในว่าเฮ็ด อ่าร่วมบุญกับ แม่ชีเนาะ
แม่นพ่อบ่เคยนี่ล่ะครั้งแรกในชีวิต
อืม
บ่กล้าที่แรกก็บ่กล้าเอ่ยปากหรอกว่าสิสร้างให้ปู่ เพราะว่ามัน เอาง่ายๆเนาะพ่อเนาะย่านบุญบารมีเจ้าของบ่หลายบ่ฮอดแหม
ครับผม
การสร้างประตูวัดประตูโค้งหรืออิหยังก็แล้วแต่มันบ่คือเฮาสร้างเฮียนเด้ การสร้างบ้านเราก็ใช้เงินส่วนตัวเฮาเฮ็ดแล้วยามใดก็ยามนั้นคือมันบ่มีวิธีรีตองอ่ะเยอะมากมาย
แมน ครับ ครับ
แต่การสร้างโบสถ์สร้างอ่าศาลาคือต้องย้ายแม่นางธรณี
อืม
เพราะว่าเวลาเฮาขุดไปย่านขามหัวขามหางย่านไปทับเพิ่นจังซี่นะ
อืม
ก็สิมีพิธีย้ายแม่นางธรณีเพิ่นออกก่อน
ง่ายไม่นั่งธรณีออกก่อน
แม่นครับ
ค่อยขุดเนาะ
ครับ
อืม ครับผม บาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับจตุปัจจัย
แม่นพ่อ
มันสิแล้วก็ได้เนาะขึ้นอยู่ศรัทธาอย่างเดียวมันยังบ่แล้วเด้แม่ชี
แม่น ครับ
ขึ้นอยู่กับจตุปัจจัยซึ่งจตุปัจจัยนี่ก็ร่วมไปถึงโชคหมานนำเด้บาดนี้
แม่นพ่อ
อืมเปลี่ยนจังไดในส่วนตัวเลขตัวเบอร์เฮาบาดนี้
ถามว่าเป็นจังไดในส่วนตัวเลขตัวเบอร์กะฝันอยู่แต่ว่ามินยังบ่ทันได้อยากปล่อย เพราะว่าให้ใกล้ๆมือก่อนเพราะว่าเพิ่นจะมาตีเป็นไขปริศนาแตก
อืม
เพราะว่าในความฝันน่ะ ที่ว่าไปตำรถมอไซค์ที่ว่ามินขับรถมอไซค์มันบ่ล่ะ
ครับ
ในความฝัน ไปตำรถมอไซค์เขาไปกับแม่กับน้องอันกับหลาน
ครับ
เขาบ่รู้ว่าไปไปตำรถมอไซค์เขาบัดนี้เขานำมาเขานำมาแล้วสิยิงมินแต่ว่ายิงบ่แตก
อืม
ยิงยิงบ่เข้าเอาบ่ง่ายๆ
ครับ
บัดนี้มันเลยไปยิงใส่ล้อหน้าดังตั้มเลย
อืม
ไปยิงใส่ล้อหน้าแต่ว่ารถบ่พลิกบ่หยังได้พอก็แล่นไปปกตินี่แหละในความฝัน
ครับ โอ้ครับผม
ที่แรกก็ฝันยาวอยู่แต่ว่าเพิ่นให้เห็นในนิมิตอ่าเห็นเฉพาะ แบบนี้ซ้ำนี่นะ
ครับผม
เพราะว่ารถมันก็ล้อรถก็สี่สี่ล้อเนาะ
ครับ
ถือยิงล้อหนึ่ง ก็เหลือสามล้อ
ครับ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิไปตีตัวใดแต่ว่ามินอยากอ่าให้ปู่เพิ่นว่าเป็นปริศนาแตกให้มันค่อยสิชั่วค่ะแม่นอ่ามนุษย์ทั้งหลายเพิ่นตีเพิ่นก็ตีคิดว่า
อืม
ล้อมันมีอยู่สี่ ถือยิงล้อหนึ่งก็เหลือสาม
อืม
อาจจะเป็นแบบล้อบางคนเพิ่นก็ว่าเป็นศูนย์ก็ได้จังซี่นะครับครับนั่นน่ะ
ครับ อืมแต่ว่าบัดนี้คันเว้าในลักษณะนี้นี่เนาะ คือจ้อมือจ้อเว้นนี่แม่ชีนี่สิมีฟันอยู่วันเถาะสิมีฟันสิมีเน้นให้อยู่
แมนครับ แมนเพราะว่า
แต่ว่า
เพราะว่าสองตัวกำไรพญานาค
ครับ
ก็คืออ่ามิ้นฝันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
ครับ
สิบหกสิบเจ็ด เพราะว่ากำไรพญานาคอ่ายายแก้วกัลยาเป็นคนมอบให้สวมใส่มือสวมใส่มืออ่าเจ้าชายสวมใส่มือเนาะพอมือมันก็มีหาอยู่แล้ว
ครับ
กำไรก็สวมกับ เพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิไปตีเป็นตัวใดนะเพิ่นอาจจะเป็นว่าแขนอาจจะเป็นหนึ่งใส่มือมือมีหานิ้วหรือกำไรเป็นศูนย์จังซี่นะก็แล้วแต่เพิ่นสิไปตีนะพ่อ
ครับ อืม ให้เพิ่นตีความเอาสำคัญในช่วงนี้เนาะ
แมน แมนแต่ว่าเลขสองตัวนะปู่เพิ่นอ่าไขปริศนาให้แตกแล้วแต่มินยังบ่ทันได้ได้ได้ให้เทีย
โอ้อ้าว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 
แมนครับ เพราะว่าเลขสองตัวเพิ่นให้แล้ว
คือ คือปูนี่มาไขปริศนาในส่วนเลขสองตัวชัดเจนแล้ว
แม่นเพิ่นศูนย์พร้อม
แต่ว่าเมชี่เนี่ย ยังบ่ทันบอก
มือที่ว่าช่องพ่อบุญมานั่นแหละ
บ่อืม
แม่นเพิ่นก็ถึงศูนย์ว่าทำไมอ่ะไขปริศนามันจะไปยากอะไร
อืม
ถึงศูนย์ถึงเบา
อืม
กำไรพญานาคก็เหมือนอ่านกก็เหมือนนามวิหก
อืม
เหมือนตีเป็นภาษาบาลีถ้าอ่านเป็นภาษาอ่าภาษาแปลคัมภีร์เพิ่น
อืม
ถึงถึงศูนย์ถึงเบาถึงถึงเป็นห่วงหลานย่านหลานคิดหลายย่านไขปีปริศนายากจังซี่นะพ่อก็คือนกเนาะแม่นกมันเป็นหกจังซี่นะ
อืม บ่ โอ้ เพิ่น เพิ่นบอกว่าคันนกนี่คือน้ำวิหก
แม่น
โอ้กำไรนี่เพิ่นว่าจังไดก่อ
กำไรพญานาคแต่ว่าเพิ่นบอกอยู่แต่แต่มินยังท่านท่านได้ปล่อยเพราะว่าอาจถ้าปล่อยไปแล้วปุ๊บมันอาจจะดัง
บ่ บ่โอ้เป็นสั่นเอาเอา
แม่นครับก็แล้วแต่บุญวะบุญวะอ่าบุญบารมีบุญอ่า
ครับ
เพิ่นเนาะ
อดใจรอเด้อครับผมแม่ขี้เมี่ยนกับว่าอยากบอกว่ากำไรเป็นศูนย์ที่เดี๋ยวนี้ก็ได้
<laughs>
อืม
พญานาคเป็นเจ็ด
อืม นะพญานาคเป็นเกียรติบ่อยากบอกนี่เดี๋ยวนี้ก็หมาย
แม่นพญานาคเป็นเจ็ดหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
นั่น
<coughs> เพราะ
แม่น
เนี่ย
ว่าบางคนเพราะว่าป้ายทะเบียนรถมิ่นที่ถือยิ่ง ก็เก้าหนึ่งศูนย์สาม
ครับผม
แต่ว่าป้ายเก่าคันเพิ่นอยากซื้อป้ายเก่ากะ ห้าสามศูนย์สาม
ครับ
แม่นครับสามศูนย์สามก็ออกเลขเล่าไปกะ กับตรงเป๊ะตุ้มตั้ม
อื ม
แม่นสามตัวแตกเลยครับ
มานี้คันเว้าจังซี่แล้ว เอฟ ซี เฮามีความหวังละ เอฟ ซี เฮาก็สิเฝ้ารอเด้ไม่ใช่
แม่น
แล้วบัดนี้ได้มือไปปู่เพิ่นบอกไปว่ามือใดสิปล่อย โตเลขให้สองโตเนี่ยสองโต
เพราะว่าอ่า องค์ปู่ท้าวเวสท่านท่านบอกว่าให้สร้างแลนด์มาร์ควิตติ้งฐานขึ้นให้สำเร็จทั้งคู่ก่อน
โอ้โหเพิ่นอยากให้เฮ็ดฐานประตูโค้งนี่ให้แล้วก่อนเพิ่นสิบอก
แม่นว่า แม่นเพราะว่า อันมิ่นไปสร้างพวกหินพวกทรายพวกปูนแล้วก็เงินแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นรวมทำบุญน้ำมิ่นนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าเงินส่วนตัวเมซี่กะออกไปหนึ่งหมื่นบาท
อืม
แล้วก็อ่ามีแม่แม่ เอฟ ซี ช่วย
อืม
ช่วยรวมทำบุญน้ำพูละสองร้อยสามร้อยพูละพันพูละสองพันนั่นสินะ
อืม พ่อบ่หัน
ถามว่าพ่อพ่อ
พ่อไปหมายถึงว่าฟุตติ้งฐานนี่พ่อไปไม่ใช่
ถามว่าพ่อไปก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอ่ะพ่อ
โอ้เฮ็ดตามจตุปัจจัยเนาะ
แมนแต่ว่าเงินส่วนตัวของที่ที่มินจะออกเป็นส่วนตัวของตัวเองน่ะคือคืองบไว้ไว้ก่อนแบบบ่รู้ว่ามันมันสิเม็ดเสร็จเท่าใดไหมพ่อถ้าเฮาเฮ็ดแล้ว
อืม
ก็คือเฮาว่างตายโตไปก่อนอ่าอันใดพ่อพ่อจ่ายกับจกจ่ายไปก่อนอ่าวงเงินเฉพาะอ่า
ครับ
เงินส่วนตัวของแม่ชีนี่ประมาณหนึ่งแสน
ครับ
ถ้าแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นอยากโอนร่วมสมทบยี่สิบสามสิบห้าสิบก็แล้วแต่ปัจจัยเพิ่นอยากร่วมบุญบุญ้น้ำบุขาที่สร้างประตูโบสถ์คือเป็นบุญอ่าเขาเรียกว่าบุญกุศลอ่าอันยิ่งใหญ่
โอ อืม
ถ้าวัดวัดมันบ่มีประตูโค้งกามันก็บ่คือวัดเต็มร้อยเนาะพ่อ
ครับผม
มันก็บ่แม่นวัดเต็มร้อยแต่ว่าเพียงแค่ว่าเป็นวัดป่า
ครับผม
อันใดเฮาสิบูรณะวัดเก่าวัดโบราณ ไว้สืบรุ่นหลังรุ่นเหลนรุ่นหลานไปจังซี่แม่พ่อ
อืม ครับผม โอ
เพราะว่าเฮาอ้ย่าไปยึดติเงินทองเป็นของนอกกายไม่มีใครอ่ะอยู่ค้ำฟ้าได้ถึงร้อยสองร้อยปี
ครับผม
ครับก็คือจังเสื้อผ้านั่นล่ะพ่อเรามาแต่ตัวไม่มีอะไรมา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นในรูปนามสมมุติทั้งหมด
อืม
เพราะว่าแม่นเฮาหมดอายุไขแล้วเราก็เอาไปได้ไม่ได้สักอย่างก็เป็นศูนย์กลับคืนศูนย์สู่โลกเมืองเก่า
เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะฟุตติ้งแล้วท่านหวยออกบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ก็ฟ้าวมาซอยกันตัวคันอยากแล้วไว้
ฮะ
แม่นครับร่วมแรงร่วมใจสามัคคี
แม่นบ่ซั่น
เอาก็ว่าเพิ่นซอยเอาผู้เพิ่นบ่มีก็มีเว้าเฮาเว้าอยู่นี่คือเฮาเว้าเพื่อผู้ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็อยากได้ตัวเลขคือกันสินะ
สามัคคีคือพลังเด้ แม่นบ่แม่นเพิ่น แม่นเพิ่นบ่มีก็บ่เป็นหยัง
แม่นแล้ว
แม่นเพิ่นบ่มีก็บ่เป็นหยังส่งแรงเชียร์แรงใจ
อ่า ผู้เพิ่นมีเพิ่นก็เพิ่นเฮ็ดแต่ดิเพิ่นบ่เคยขาดดิบุญ แม้กระทั่งว่าบางคนนี่บ่ถือเลขถือเบอร์จักเที่ยดิโอนเงินโอนจตุปัจจัยมาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่บ่เคยถือเลยดิเลขน่ะเพิ่นว่า
อาจจะอยู่ที่ดวงเพิ่นพร้อมพ่ออาจดวงเพิ่น
อ่า เพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นอยากสร้างติเนี่ยจังผมลงช่องไปปั๊บนี่ รับโทรศัพท์ไว้บ่นี่เขาเจ้าอยากเฮ็ดนำ บ่ว่าแต่เทฟูดติ้งแล้วเบิดนะ ปานนั้นนี่ว่าแม่นธรรมดาดิเพราะฉะนั้นคนเฮาเนี่ยสิถือเลขถือเบอร์บ่ลางคนเพิ่นก็เฮ็ด แต่ว่าบัดนี้ผู้ถือเลขแห้งใจไงบัด ถือเลขแห้งเฮ็ดคัก
แม่นครับ บางคนแม่เพิ่นก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายแต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่แม่คือบ่ถือขนาดซื้อยี่สิบบาทสิบบาทก็บ่ถือนำหมู่ ก็ก็คือเป็นบุญบุญดวงแต่ละคนเนาะแม่อดีตอ่าเขาเรียกว่าอดีตภพชาติกรรมเฮาหลายส่ำใดบุญเฮาหลายส่ำใดบุญเฮาน้อยหรือบุญเฮาหลาย
ครับ อืม
แต่ยุคปัจจุบันกับยุคอดีตเฮาสิมาเปรียบเทียบกันบ่ได้ได้ได้พอบุญเพราะว่ายุคยุคปัจจุบันคือเราสร้างบุญ
มันคนละอย่างเนาะ
สร้างบุญไว้ภพภพหน้า คือเฮาสร้างบุญในชาติปัจจุบันแต่ในอดีตเราไม่รู้ว่าวิบากกรรมเราอ่ะ เคยเฮ็ดเฮ็ดอีหยังมาแน่เคยแอนแบบใดมาแน่จังซี่นะก็คือเราต้องใช้ใช้อ่าใช้วิบากกรรมจากในอดีตมาสู่ยุคปัจจุบันแล้วจากในยุคปัจจุบันเราทำดีเกิดขึ้นอยู่ที่คุณงามความดีเฮายุคปัจจุบันก็เอาไปใช้ชาติ
เฮ็ดหยังมัน ครับ อืม
ชาติชาติสิมาชาติต่อไปจังซี่นะครับ
อืม ชาตินี้นำพุ่นละ
แม่นครับแม่น
เนาะ อืมเอา ก็ชัดเจนเลยเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมก็สรุปว่ามื้อนี้นะครับตัวเลขที่ไม่ขี้ฝันไม่ขี้กะอ่าเว้าสู่ฟังข่าวๆอยู่ในส่วนตัวเลข
แม่นครับ
ขออนุญาตบ่ขึ้นโชว์ตัวเลขนะครับเพราะว่ายังบ่ชัดเจนเพราะว่าตอนนี้ปูมาเน้นย้ำให้แล้ว ว่า มันเปลี่ยนตัวเลขตัวใดแต่ว่าสิเปิดเผยหลังจากเท footing เสร็จสับเรียบร้อยเท footing ประตูโขงเสร็จสับเรียบร้อยเนาะ
แม่น แม่น แม่น
คาดการณ์ว่าอ่าคงอีกบ่กี่มื้อดอกถ้าอุปกรณ์อิหยังครบนะ
แม่นพ่อ แม่นเพราะว่ามันน่ะเพิ่นกลหลุมกลหยังฟังฟังซ้ายฟังขวาแล้ว
ครับ
ก็สิเป็นเหล็กขูดยาวคล้ายๆเป็นอันนั้นเนาะพ่อมันก็สิแล้วไวอยู่ดอก
ครับผม
เพราะว่ามื้อนี้ก็ยี่สิบสี่อุ้ยส่วนสิฮอดสิ้นเดือน
ครับผม
อีกหลายมื้ออยู่
ยี่สิบห้ามื้อนี้
อืม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แม่
น่าสิแม่นยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าครับเอาท่านอยู่ดอก
ยี่สิบห้าติ ท่านอยู่
ท่านอยู่ดอกเนาะจังไดแม่นท่านบ่ท่านจังไดกะก่อนสิออกนี่ก่อนเลขสิออกนี่ก็คือ อ่าไม่ชี้ก็สิเปิดเผยสู่
แมนครับเพราะว่าเลขอ่าสองตัวท่านท่านท่านตาอือลือ
ให้ เอฟซี เฮาอยู่
แกไขเป็นปริศนาแตกให้เพิ่นว่าก็สิว่าลูกหลานโง่ปึกที่ก็ปึกอีหลีแหละเนาะเฮาก็คิดตีไปได้หลายความหมายเนาะคำว่าเลขถ้ามนุษย์ตี
ครับ อืม อืม ครับผม
บัดนี้เพิ่นก็ศูนย์ทั้งศูนย์ให้หลานทั้งอันศูนย์ให้ผู้เพิ่นมาถามว่าปริศนาตัวใดจังซี่นะ
อืม อืม
เพิ่นก็เลยบอกไปเลยนะว่า
อืม
ถ้าเพิ่นให้สองเม็ดเดียวแล้วแต่ อ่าคนเฮาเพิ่นสิซื้อขึ้นหรือซื้อลงหรือซื้อกันไว้จังซี่นะแม่
เท่านั้น
แม่นครับ
หวยบ่แม่นแล้วบ่เพิ่นให้สองเม็ดเดียวว่าตีบางนึงคือจังจับใจความได้วางซั่นอืมจัง
แต่ว่าบัดนี้อันเมื่อคืนนี่เนาะมินซื้อผลไม้มาถวายปู่เก่าอย่าง
บ่
มันจะมีรูปภาพนึง แต่ว่าเห็นเป็นตัวเลขแล้วก็เห็นเป็นเศียรน่ะพระพิฆเนศอยู่ฟังนี่ล่ะ
อืม
ที่แรกบ่รู้ดอกพอซูมเข้าไปเบิ่งก็เอ้า คือเป็นรูปอีหยังสินะ
โอ้ เอาๆมาโชว์เนี่ยครับไม่ชี้ครับ
นี่นะ มันเหมือนอ่าเป็นคล้ายๆงูมันบ่
อืมโอ้โอ้
เหมือนคล้ายๆแบบอันเขาเอิ้นอีหยังก็นกยุงบ่แบบ มันมันมันคือปีปีกนี่แหม่นี่แหม่อันนี้เป็นหัว
โอ้
เออคือนกยุงอีหลีล่ะเรียนอยู่
แม่น
อืม
นกยุงมันแหม่
เป็นแหลมๆน่ะ
บัดนี้บางคนเพิ่นก็ตีได้เลขหกตัวบัดนี้เพราะว่ามันเป็นแหลมๆหัวมันนี่เป็นงูหมองนี่เป็นเศียรนะ
มันคือเลขอีดีตัวน่ะ
เศียรปู่พิฆเนศนี่เบิ่งสังเกตเบิ่งดีๆเด้อพ่อนี่
อืม
คือนกยุง
อ๋อมันคือเลขอีดีตัวละแจ้ง
เป็นเศียรปู่พิฆเนศยืนยืนแบบจังซี่
อืม อืมอืม
เพิ่นเห็นบ่ล่ะ
อนุ อนุญาตนะครับผม ขอชมหน่อยเนาะ
อืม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 
ครับผม โอ้สะท้อนสะท้อนครับผมแรงสะท้อน
กำลังสิไปจับอยู่ในมือเพิ่นกับปานนั้น
แรงสะท้อน
โอ้ยนะ
เห็นบ่พ่อบุญเพิ่นเห็นบ่
ครับผม
เนี่ยลืมเพ้อ
แรงสะท้อนเออลืมข่าว
อืมอืม
ลืมข่าวว่าติ
เห็นบ่
มันลืมข้าวเพราะว่าไปแต่ว่า
เอาไม่ที่หันมาทางนี้นะ
อืม
เห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่เอาหันไปให้ตั้งพุ่นน้ำแหน่เอา
นะครับผม เรามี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 แสงสะท้อนจากโทรศัพท์นิดนึงครับผมครับเอา capture ครับผม
อืม
อยู่นี่ละเลข
เอา
ครับผมอ่ะครับผมครับ
ก็ยังสั่นตัวเนาะบาดนี้เนาะไอ้พ่อ
แม่มัน
ครับ
พี่น้องเห็นแล้วก็
มันคือนกกันนกยุงเหมือนที่ว่าแพนั่นไหม
เออ พินิจพิจารณาเอาซั่นตัว
แม่นแล้วตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆเศียรปู่นี่ไหม
เนาะ ครับ
ยาวลงมาขีดมานี่เลยที่แรกบ่ขึ้นได้พ่อกระเจ้าส่งไปเพิ่นเบิ่ง
ไม่ขี้เห็นเป็นตัวใดหรอกครับผม
คันว่าเป็นตัวเลขเพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นคือจังหันหลังจังซี่แหม
อืม
เป็นอัน คล้ายๆนกยุงทองนั่นแหมแม่
ครับ
แปลว่าเพิ่นนั่นหันหลังปุ๊บแล้วก็แพนเขาเอิ้นปีกติ รอบแหม
คือปีก
อืม
นี่แหม แตกออกเป็นยงเป็นยงนี่แหม แต่ว่าหมองนี่ที่มันก็คือเลขมันมันมันแสงสะท้อนแต่เบิ่งเบิ่งหมองนี่มันเป็นจังซี่แหมมาจังซี่แหม
อืม
นี่แหมมันเป็นคือจัง กันเลขเก้าเฮาก็เป็นจังซี่เนาะ
โค้ง
อืม
มันก็คือเบิ่งจังนึงก็คือเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขเก้าเป็นจังซี่แหม
อืมเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขเก้า
แม่นพ่อนี่
เนี่ย
นี่ มันมาจังซี่แหมจังซี่ เพิ่นเห็นบ่นอ
เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขเก้าที่โอ้ เอา มันอยู่ในโทรศัพท์เด้อพ่อพี่น้องครับผมอันนี้ก็เลย
คันอยากเห็นชัดๆก็มาพี่เด้อ
เอ่อบ่บ่ใครเห็นชัดเจนอยากเห็นชัดๆก็มาวัดป่ารถ
วัดป่าหนองบวมเล่า
บัตตานีหันหันทั้งหลังมาให้มึงชัดๆนะเอาเอาเป็นๆบัดเอาบ่เอาอยู่ในโทรศัพท์บัดเนาะ
เป็นๆก็บ่มีแล้ว
แม่นเอ้าบ่มีบ่
มีมี
งานบ่
แต่ละ
มีอยู่
มีอยู่ดิ
บ่รู้ว่ามัน
เก่าแหละ
เอาเอามึงบัดเอ้า
มีบ่
ครับ
โอ้ยบ่มีดอก
เอามองสดๆนี่เลยครับ
บ่มี
ตั้งตั้งปีบ่มีดอกมีอยู่มีอยู่เห็นมาอยู่กล่องเจ้ามีอยู่
ผม ครับผม ครับผมเออนั่นเอา ครับผมเอา capture ครับผม
เออนี่เดี๋ยว มีอยู่
ครับนี่เห็นสดๆเลยครับผมครับ
นี่คือสดๆ
อืมเนาะ ข้างหลังบ่มีหยัง ดอก
ครับครับผม
ก็คือความหมายเอ่อ
เอาบัด
แต่ว่า อาจจะติดเป็นกล้องบางตัว เนาะ
แม่นพ่อ
เนาะเอ้า บัดนี้ก็ เดี๋ยวก็ค่อยคลิปรุ่นก็ค่อยว่ากันใหม่เสร็จแล้วเมื่อนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วอีกคืออีกบ่กี่หลายมือดอกบ่หลายมือดอกก็คือสิได้ความแน่ชัดในส่วนตัวเลขสองตัวของภูอือลือ
ครับ
จากปากเมชี่คักๆโลดวันต่อไป คลิปนี้แอดก็ยังบ่ทันได้
แม่นครับ
ตีว่าสิเป็นตัวใดดอกให้พี่น้องฟังแล้วก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันเอาเองโลด อืม
เพราะว่าก็ขึ้นอยู่ที่ดวงเพิ่นนำหั้นนะพ่อ
ครับวาสนาไผมันเนาะเมชี่เนาะ
แม่นเฮาส่งให้คันเพิ่นบ่มัก มันก็บ่ได้
บ่ได้แล้วเนาะมันผู้บ่ซื้อเนาะเฮ็ดจังได อ๋อ
ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแม่ชีเป็นอย่างสูงครับผมครับแม่ชีมิน
เรียบร้อยเนาะ อ่ะ ครับผมขอบคุณไม่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ชี้หลายๆครับ
สาธุครับ
ครับผมครับ
ผม
ครับค่ะ